รู้หรือไม่คะว่าเคบายาคืออะไร แล้วทำไมยูเนสโกถึงขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สดๆร้อนๆเลย คือยูเนสโกเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนนะคะให้เคบายาเป็นมรดกร่วมกันค่ะของประเทศ 5 ประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ ประเทศไทย บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย และก็สิงคโปร์ค่ะ ซึ่งเสื้อเคบายานะคะ จะเป็นเสื้อครึ่งตัวผ่าหน้า ที่ทำมาจากผ้าหลากหลายสีสันเลยนะคะ มีการเย็บเข้ารูปแล้วก็ปักลวดลายให้สวยงาม ซึ่งผู้หญิงในแถบคาบสมุทรมาลายู รวมไปถึงหมู่เกาะอินโดนีเซีย ภาคใต้ของประเทศไทยนะคะจะนิยมสวมใส่กันเป็นจำนวนมาก โดยชุดเคบายานะคะ มีต้นกำเนิดในช่วงศตวรรษที่ 15 ที่อาณาจักรมัชปาหิต ที่อยู่ทางตอนใต้ของแหลมมาลายู ซึ่งในยุคนั้นนะคะ ผู้หญิงชนชั้นสูง หรือว่าผู้หญิงทั่วไป จะนิยมสวมผ้าพันอกที่เรียกว่าเคมเบนค่ะ แต่ด้วยความที่ศาสนาอิสลามนะคะ เผยแผ่เข้ามาเยอะมากขึ้นทำให้เป็นจุดกำเนิดของชุดเคบายา เพราะชุดเคบายานะคะ จะมีความมิดชิดแล้วก็เหมาะกับหลักศาสนาค่ะ ซึ่งชุดเคบายาในยุคแรกนะคะ จะเรียกกันว่าเคบายาลาบูค่ะ ที่จะมีความเป็นเสื้อคลุมนะคะหลวมหน่อย แล้วก็ชายผ้าจะบานออก ซึ่งว่ากันว่าได้รับอิทธิพลนะคะจากตะวันออกกลาง แต่ก็มีบางทฤษฎีค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากประเทศจีน เพราะว่าเคบายายุคแรกนะคะจะเหมือนกับการแต่งกายของผู้หญิงจีนในสมัยราชวงศ์หมิง ซึ่งต่อมานะคะในช่วงศตวรรษที่ 16-17 ค่ะ คนทั่วไปเนี่ยก็นิยมหันมาสวมใส่ชุดเคบายามากขึ้นทำให้ชุดนี้นะคะเผยแพร่ไปยังประเทศต่างๆ ผ่านการค้าขายบ้างล่ะ ผ่านการทูตสัมพันธ์บ้างล่ะ แล้วก็เผยแพร่มายังประเทศไทย เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าชุดเคบายาเนี่ยนิยมสวมใส่กันในจังหวัดสตูล พังงา ระนอง ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ โดยชุดเคบายานะคะ จะนิยมสวมใส่กันในโอกาสสำคัญต่างๆ ค่ะ เช่นพิธีงานแต่ง พิธีทางศาสนา งานสังสรรค์ แล้วก็ตามเทศกาลต่างๆ ค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ชุดเคบายาเนี่ยก็นำมาเป็น inspiration ในการออกแบบเครื่องแบบของ Air Hostess ของสายการบินต่างๆนะคะ เช่น มาเลเซียแอร์ไลน์และสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ และด้วยความงดงามนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมของผู้หญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคบายาเนี่ยจึงได้รับการผลักดันให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ แล้วล่าสุดก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เลิศมาก บอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าจับตามองกันมากเลยนะคะว่าต่อไปเนี่ยอะไรในบ้านเราจะขึ้นเป็นมรดกโลกอีกบ้าง ไหนใครอยากให้อะไรขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยกิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย